วิปัสสนาให้มันดูตัวเองดีที่สุดนะ ครูบาอาจารย์ก็ทำนะอย่างหลวงพ่อจวนที่ภูทอก ตอนหนุ่มๆนะ ท่านไปดู ท่านรักสาวคนหนึ่งนะรักผู้หญิงคนนี้ กำลังสองจิตสองใจว่าจะบวชดีหรือจะแต่งงานดีนะ ผู้หญิงคนนี้สวยถูกใจท่าน ท่านก็คิดว่าสวยเนี่ยมันต้องสวยตลอดสวยเป็นคราวๆเนี่ยไม่ดี ท่านก็ตามดูผู้หญิงคนนี้เรื่อยไปนะผู้หญิงคนนี้ไปอึ ท่านก็ไปแอบดูไม่ได้ดูเชิงลามกอย่างที่เราคิดนะ ท่านจะดูว่ามันสวยมันงามไหม พอผู้หญิงคนนี้ไปท่านก็ไปเดินไปเห็นกองอึของผู้หญิงคนนี้ ท่านก็คิดเลยว่าท่านควรจะบวช นะ <laughs> ท่านควรจะบวช ท่านก็บวชจนกระทั่งท่านพ้นโลกไปได้นะ เครื่องบินตกมรณภาพเมื่อปีสองสาม นะบางคนก็บอกทำไมพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ยังตายโหงอีกนะพวกปากเสียตอนนั้นนะพระเครื่องของท่านเนี่ยราคาตกมากเลย นะไม่มีใครนับถือแล้วอาจารย์จวนอาจารย์วันอะไรเงี้ยนะอาจารย์สิงห์ทองเอ๊ะว่าพระดีพระดีนะทำไมตายโหงนะ ก่อนที่ท่านจะมาขึ้นเรือบินนะ นะพอมาถึงเครื่องบินนะ ท่านก็พูดกัน นะสี่ห้าองค์อาจารย์สุภัทรที่กงนะอาจารย์จวนอาจารย์วันอาจารย์สิงห์ทองนะ ท่านก็คุยกันบอกเครื่องบินลำนี้มีนิมิตไม่ดี นะไปไม่รอด เราจะไปหรือไม่ไป ตอนนั้นพระราชินีท่านเชิญท่านนิมนต์ มางานท่านนิมนต์มา นี่ครูบาอาจารย์บางองค์ไม่รับนิมนต์อย่างหลวงตามหาบัวไม่รับหลวงปู่เทศไม่รับอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่รับมาเนี่ยท่านมาถึงสนามบินเนี่ยท่านเห็นเรือบินท่านพูดกันแล้ว ว่าจะไปหรือไม่ไป อาจารย์วันท่านก็บอกเราเป็นพระกรรมฐานเราจะกลัวตายหรือ ท่านก็ยิ้มยิ้มกันนะก็ตกลงขึ้นเรือบิน ถึงวาระแล้วจะต้องตายแล้วนะ แต่ท่านไล่ผู้ติดตามไล่ลูกศิษย์ที่ติดตามเนี่ยไม่ต้องตาม วันนี้ไม่ต้องตามนะปกติจะต้องมีคนตามตลอด พระผู้ใหญ่พระผู้เฒ่าอะไรเนี่ยต้องมี พระตามบ้างโยมตามบ้างนะคอยดูแล นี่ไล่ลูกศิษย์กลับหมดเลยนะท่านมากันเอง แล้วเครื่องบินตกมรณภาพไป ไม่ใช่ไม่รู้รู้แต่ว่า รู้ว่ากรรมมันตามมาทันแล้วนะเหมือนพระโมคคัลลา คนจะมาฆ่าท่าน ท่านจะหนีก็หนีได้ท่านหนีมาได้หลายรอบแล้วนะ สุดท้ายท่านพิจารณาว่านี่กรรมของท่านถึงเวลาแล้ว ท่านก็ยอมให้เขาทุบตายนะ แล้วก็พอเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายท่านถูกทุบเละเทะแล้วท่านรวมกายเข้ามาใหม่ นะแล้วท่านยังไม่ได้ทิ้ง ท่านยังไม่ได้ไปลาพระพุทธเจ้าท่านรวมร่างกายเข้ามา แล้วก็ พอไปเฝ้าพระพุทธเจ้าไปทูลลาแล้วก็กลับมาที่เดิมมาตายให้เขาดู ศพมาทิ้งไว้ที่เดิม พระเจ้าท่านตามมาเผานะ วันลอยกระทงที่ผ่านมาเนี่ยคือวันที่พระสารีบุตรนิพพานนะ ไม่มีใครเคยนึกถึงพระสารีบุตรเลยที่แต่เฮฮานะ แล้วพระโมคคัลลานิพพานหลังสิบห้าวันใช่ไหม เนี่ยหลังลอยกระทงสิบห้าวันนะแรมสิบห้าค่ำ วันที่พระโมคคัลลานิพพาน ก่อนพระพุทธเจ้าหกเดือนกับห้าเดือนครึ่ง นะ งั้นดูไปเรื่อยนะดูในกายดูในใจของเราไปเรื่อยดูในมุมของไตรลักษณ์ไปเรื่อยๆนะ ถึงจุดหนึ่งจิตรู้ความจริงแล้วจิตจะคลายความยึดถือแล้วก็ปล่อยวาง เข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นนะเหมือนครูบาอาจารย์ทั้งหลายแต่ถึงหลุดพ้นแล้วก็หนีกรรมไม่ได้หรอกนะแต่กรรมเนี่ยให้ผลได้เฉพาะร่างกายนะให้ผลทางจิตใจเพื่อให้จิตใจไปเกิดต่อเนี่ยไม่ได้ นะพระอรหันต์ไม่มีจุติจิต นะ พวกเรามีจุติจิตแล้วก็จะต่อด้วยปฏิสนธิจิตในภพใหม่ทันที งั้นฝึกตัวเองจนถึงความบริสุทธิ์หมดจดนะ